เช้านี้ครับที่นี่คือ เขายายเที่ยงครับเสาทวนสัญญาณจุดตั้งเสาทวนสัญญาณหรือว่า กระจายสัญญาณของททบ.5 ครับเป็นจุดลานกลางเต็นท์ สำหรับผู้ที่จะขึ้นมาพักครับบนเขายายเที่ยงครับ ด้านล่างที่เห็นนั้นก็คือลำตะคองครับ และมองไกลๆนู่นลิบๆนั้นก็คือ ปากช่องครับจุดที่เห็นเขา เป็นภูเขาลูกนั้นก็คือ อดีตเป็นคลังเก็บอาวุธเก่าครับที่เคยมีการ ระเบิด มาแล้วครับตรงนั้นโอ้โหเป็นข่าวที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขึ้นมาพักอาศัยหรือว่าเข้ามากางเต็นท์ครับก็จะมี หลายคนครับเคยขึ้นมากางเต็นท์ณจุดชมวิวตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับที่นี่นะครับเสียค่าบริการ น้ำ ไฟค่าเก็บขยะนะครับสำหรับผู้ที่จะขึ้นมาพักนะครับก็จำไว้ว่าค่าน้ำค่าไฟค่าเก็บขยะของสถานที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาสำรวจครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง พื้นที่ตรงนี้มีหลายจุดครับที่จะมาพักกลางเต็นท์ครับ เพราะว่า จุดกลางเต็นท์ในสถานที่หลายสถานที่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีทวนสัญญาณเขายายเที่ยงเด้อก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับผู้ที่จะขึ้นมา พักกลางเต็นท์แต่ที่นี่เนี่ยมันกลายเป็นเมืองไปหมดแล้วครับ ก็ ความเป็น ศรีวิไลหรือว่าความเป็นเมืองที่อยู่ด้านบนนี้ก็ เห็นได้ชัดเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แต่สำหรับคนที่อยากมาพักกลางเต็นท์ใกล้ๆกับ กรุงเทพมหานครใกล้ๆกับเมืองก็ นี่แหละครับ อีกที่หนึ่งเนาะ ดูดิมันกลายเป็นเมืองหมดแล้วนี่ ชัดเจนครับสถานที่ตรงนี้เป็น พื้นที่ที่อยู่บนสันเขาครับ แต่ ก็พามาสำรวจดูว่า ก็เป็น ชุมชนของพี่น้องชาวมุสลิมที่ขึ้นมา อยู่ในพื้นที่สวนของตัวเองแล้วก็ทำพื้นที่สวนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับสำหรับลานกางเต็นท์สำหรับพื้นที่พักผ่อนสำหรับพื้นที่ ที่เพื่อนๆอยากขึ้นมาเด้อก็ถือว่าสะดวกสบายอีก location หนึ่งครับ มันก็แปลกนะคนที่อยากขึ้น มาอยู่บนยอดเขาหรือว่าอยากมาอยู่ในธรรมชาติ ก็ยอมทุกสิ่งทุกอย่างครับที่นี่นะครับจำไว้เลยว่าน้ำ ซื้อนะครับซื้อเป็นรถๆเพราะว่าไม่มีแหล่งน้ำ ในการที่จะมาเป็นน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคครับส่วนไฟฟ้านี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ส่วนคนที่อยากมา แบ่งปัน ชีวิตความสุขกับชาวบ้านก็ มีหลายคนครับมาซื้อมาจับจองที่บนพื้นที่ตรงนี้แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเอกสารสิทธิ์จะเป็นยังไงแต่ ถึงยังไงทุกคนก็ต้องหนีเข้ามาอยู่ในธรรมชาติครับ แต่ละสถานที่ครับทุกคนก็จะพยายามเอาวิวตัวเองให้สวยครับ ก็อิจฉาเนาะ สำหรับผู้ที่ ได้มีบรรยากาศวิวสวยๆครับเดี๋ยวก็จะถ่ายวิวให้ดูว่า สถานที่พักก็มีนะครับม่อนชมดงชมดาว ก็ เป็นสถานที่ที่ ทุกคน ขึ้นมาพักได้ครับไม่มีเต็นท์ก็มาพักได้เด้อ Please เขายายเที่ยง